สวัสดีครับ มาพบกับ Banchou Channel
ว้าว
กับ Dead by Daylight นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเป็น Killer กัน หรือฆาตกร ตัวที่ผมเล่นเป็น The Executioner หรือ Pyramid Head เรียก Pyramid Head ดีกว่าครับ น่าจะง่ายกว่า ไปกันเลย เอาแล้ว เดี๋ยวเริ่มต้นเราก็วิ่งไปเช็คเครื่องล็อกสามเครื่องนะ ผมมาเปิดล็อกเครื่องมา ปกติเซอร์น่าจะเกิดใกล้ๆเครื่องล็อก โอ้ไงเราสองคน เอา
บ้า
ครับไปก่อนหนึ่งที เฮ้ย น่ากลัวจะห้าวเกินไปแล้ว หลอกหลอกนี่ไงเรานี่ไงเรา ใจฮาร์ด ส่วนมีมีได้ฮาร์ดนะครับ จำไว้ก่อน แหวนหนึ่ง มีผมเอาบาร์บีคิวมาด้วยนะ แต่ไม่เห็นเลย ไอ้ อยู่นี่อยู่นี่ จ้าเอ๋เฮ้ย โอ้โห เอาเสร็จด้วย เกินไปแล้ว เฮ้ย ได้ฮาร์ดอีกแล้ว ไม่ได้เลย ก่อนไม่ได้เลยนะ ได้ฮาร์ดรวมขนาดนี้ ได้อยู่เสร็จหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห รวมกันเลย เรา regroup อยู่กันครับ จ้าเอ๋เจอนะ เจอครับ ซ้ำ ซ้ำดีกว่า เลือกซ้ำดีกว่า
อืม
หลอกหลอก เฮ้ย นี่คุณจุกผมขนาดนี้เลยนะ
ไอ้สอง
คือไปก่อนครับ นี่ผมทืบเครื่องแรงมาด้วยนะ ไม่ทืบเครื่องเลย คือมันเจอไวแล้ว จะฆ่า ลากหน่อย ลากหน่อย โอ้โห ไม่โดนครับ จะบลูทูธซะหน่อย นี่ไงเรา นี่ไงเราเฟิร์ม เสร็จหนึ่งเครื่องนะ ผมว่าน่าจะกำลังน่าจะเสร็จสองอะ เออ Die Hard ไปดิ เอาไม่ Die Hard ครับผม Die Hard ต้องเก็บเลยนะ น่าจะอยู่เครื่องนู้นนะครับ เพราะผมเห็นหัวแบ่งๆวิ่งไป เฮ้ย โอ้โห เดาผิด เดาผิดไปไกลเลย นี่ โอ้โห ช่วยกันไวมาก นี่ช่วยไวนี้ผมซ้ำนะ ผมซ้ำเลยนะ ช่วยไวนี้ผมซ้ำนะ ช่วยกระเพกพูดไปดิ ไม่โดน บลูทูธไปดิครับ โอ้โห ดุดัน ฟันฉับเข้าให้ ไปหนึ่ง นี่ สามเครื่องแล้ว นั่นนะ ผมว่าน่าจะออกนี่ เฮ้ย หายไปไหนอะ เฮ้ย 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 เมื่อกี้อะไรแวบๆ หรือเขาเนียนนะ เอาเจอครับผม โอ้ยโอ้โหนี่ไง เจอบลูทูธผม อือหือบลูทูธอีกหนึ่งที นะฮะปะวะเมื่อกี้ เอ้า รอด้วย โอ้ย เซอร์เขาแบบ เขาจะตันผมไม่ได้นะเมื่อกี้ เฮ้ย ผมว่าคุณปั่นไวเกินไปแล้ว ยืนอยู่ข้างกำแพงนะครับ เนียน เนียนไปดูเครื่อง ผมก็ โวกกลับมาจะเอ๋ เฮ้ย อะไรคุณ คุณเฟิง โอ้ย โอ้ย โดดไปไหนนะ ตายแล้ว ตายแล้ว เฟิง เฟิงบอกกูแย่แล้ว เอาเอาหายหาย อันนี้ผมโลกเอง เอ้ยจะล้มไม้เฟิร์มจะล้มไม้ เอาคุณก่อนเลย คุณเฟิร์นคุณเฟิร์น มีรอบสองนะครับ เฮ้ยปั่นอยู่ไกลๆ อ๋อน่าจะมีคนวิ่งไปหา วิ่งมาช่วยเฟิร์นนะคนหนึ่งนะคนปั่น ผมต้องขึ้นเครื่องซะหน่อยนะ นี่ผมเล่นผมไม่ได้ทื่อเครื่องนะ อ่าเจอเดอะไวท์ครับ เดอะไวท์กำลังฉีกไกล เฮ้ยเลี้ยวกลับครับผม บลูทูธผมโหดฮะโหดมาก ลิ้นพัน บลูทูธผมแบบ ดุดุสุด เฟิง เฟิง จะส่องหัว เฮ้ยโอ้โหมือลั่นมือผมลั่นครับ ผมเก็บเฟิงก่อนเลย เฟิงโดดลงนี่เจ็บเลยนะ อื้อหือ ฟาดเขาให้โอ้โห แตกดิ ผมเห็นท่อแล้วนะ เดินไปหาท่อเลย ครับ คนนึงอยู่นู่นครับ คนนี้ผม ผมไม่ได้ตีเขาเลยนะ ทำให้เขาเจ็บทีเดียวเลยนี่แหละ นี่ไงเรานี่ไงเรา โดดไปแล้วโดด โอ้โหไม่โดนด้วย ฉีกไปนู่นนะครับ เอาเดอะไวท์ดิ จังหวะนี้ เดอะไวท์อยู่ไหน อ่าเห็นรอยแดงๆ เดอะไวท์ เดอะไวท์ไปไหนครับเดอะไวท์เอ้ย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  ไม่โดนโอ้โห เอ้าเดอะไวท์วิ่งติดครับผม ว่าเดี๋ยวเขาน่าจะวิ่งไปท่อนะ ทันไหม โอ้ยอยู่นู่นเลยครับ แสดงว่าเขายังไม่เห็นท่อนะ นี่เสร็จผม ผมบอกเลย ดูอยู่นี่ นี่แหละครับผม ดูไกลๆแล้วเลย โอ้โหดูนิด ผมประเดิมเก็บสี่เลยนะ ผมโหดมากจริง คีโมด้วย เขายิวตัวเองแล้ว เอาเจอครับผม อื้อหือ มอบคือคือมอบแล้ว เซอร์บอกกูมอบก็ได้ แปดสี่ครับผม โหดจริงวันนี้ มากมาก พีระมิดเฮด มันเล่นง่ายด้วยครับ ตีบลูทูธได้ บลูทูธไปอย่างนี้ครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมเกมแรกวันนี้วอร์มวอร์มอัพวันละนิดจิตแจ่มใสครับอย่าไปอัพยาว อัพยาวไม่รู้จะพูดอะไรครับ ฝากกด Subscribe กด Like กด Share เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้า จะเล่นอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วย กดกระดิ่งด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับผม กราบสวัสดีครับ